ช่วงนี้ขอเชิญนักแสดงได้ไปรับรางวัลนั้นอร่อยอร่อยจากทางกาชาดนะคะ จักแถว จักแถว อันคนไหนนักร้องเลือกใครจะถือไมค์กับยายนักร้องอยู่ไหน หนูเหรอ อ่ะบ๊ายบาย
เอพิวเอพิวเอพิวไออุ่นลงมาฟ้าใส ฟ้าใสอติลงมาฟ้าใส
ใจลงมาลูก
ฟ้าใส อติลงมา
ไออุ่นลงมา
โอเค
อย่าเลย
แรงๆเลยนะเอาแรงๆเลยนะ
โลโล อ่า โอ้ยอยากกับพริบตาเด้อบัดที่เนี่ย นี่ล่ะเยาวชนเอ๊ะเอ๊ะ
บางเวลามันขอโทษบางเวลาก็คนโสดโปรดทำความเข้าใจ ไม่ได้ให้โกรธแค่ให้รู้เองยังโสดจะโหลดเพลงมารอสายเพราะว่าเคยอกหักจะมารักจะมีแฟนอ้อมแขนความรักพาได้บา ขออภัยขอบใจไหมนะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบร้องใจเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดก็โทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา บางโสดบาง ไม่ ไม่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 โสดแค่ให้รู้ยังโสดจะโหลดเพลงมารอสาย เพราะว่าเคยอกหักจะมารักจะมีแฟนเอาแขนความรักเขาไปบา ขออภัย ขอบใจไหมนะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนขอ โทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบร้องสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดก็โทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทร มา เพราะว่าเคยอกหักจะมารักจะมีแฟนความแค้นความรักเขาไว้บาง ขออภัยขอบใจไหมนะแฟนชาวบ้าน ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเบอร์ไม้ที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบร้องสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดก็โทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเพลงไม้ที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตั้งใจไว้เป็นแบบร้องสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดก็โทษละกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา คนโสดจะได้โทรมา
นี่คือผลงานจากยุวชนของเราเป็นผลผลิตจาก Little Dance Studio นะฮะเป็นตาอนาคตไกล คุณพ่อคุณแม่เก็บเงินไปหลายๆด้วยอนาคตไกลสุดยอดเลยลูกอ้าวไปรับรางวัลจากคุณยายทางนู้นลูกค่อยๆลงนะคะมีขนมแจกมีรางวัลเยอะแยะค่ะ